สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ส่องโฉมหน้าชัดๆน้องวีลินลูกสาวเวียร์ วิคกี้ผิวขาวปากแดงน่าเอ็นดูมาก ส่องโฉมหน้าชัดๆน้องวีลิน ลูกสาว เวียร์ ศุกลวัฒน์วิคกี้พีมนยา ผิวขาวปากแดงน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าหลังแต่งงานหวานสุดไปเลยสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิคกี้พีมนยาและงานนี้ต้องบอกเลยว่าเวียร์ วิคกี้ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงหลังประกาศตั้งท้องลูกคนแรกท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังภรรยาวิคกี้คลอดลูกสาวคนแรกน้องวีลินโดยทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวภาพแรกพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า Our Conero Family and Baby วีลิน Say hi to everyone เรื่องท้องต้องสมิชเวชล่าสุดทางด้านวิคกี้พีมนยาได้ออกมาเผยโฉมหน้าชัดๆของลูกสาวน้องวีลินต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าชังมากๆผิวขาวอมชมพูปากแดงสวยได้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่มาแบบเต็มๆว่าแต่จะน่ารักขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ